สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ พีเพจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่พีไปสัมผัสเจ้าตัว Honor X7C รุ่นใหม่ล่าสุดของตระกูลซีรีส์ X7 ของ Honor ครับผม จากเดิมพีใช้ตัวนะครับ Honor X6B กับตัว Honor X7B มันเป็นมือถือระหว่างรุ่นนะผมกลางๆของตัวทั้ง 2 ตัว ซึ่งบอกเลยว่าพีไปสัมผัสมากับความทน ความถึก และโคตรคุ้มครับผมตัวนี้พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อนะครับผมที่พีจะทำการแกะกล่องเร็วนี้ พีก็ซื้อมาจากครับผมลิงก์ผมด้านล่างในการซื้อเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทย พีก็กดมาจากลิงก์ด้านล่างผมจะซื้อบางครั้งเนาะเราค้นหาเองอาจเจอของปลอม แล้วก็ไม่ใช่เครื่องศูนย์ไทยว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปเพราะว่าพีก็กดมาจากลิงก์ของผมด้านล่างในการสั่งซื้อบอกเลยว่าคุ้มจริง อย่าลืมชมคลิปแกะกล่องตัว X7C เดี๋ยวผมวันนี้พีจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเฮ้ยหลังจากที่ไปสัมผัสมาสเปคกับราคาตัวนี้มันคุ้มไหมจากเดิมพีใช้ซีรีส์ของตัว X6B หรือว่า X7B มาบอกเลยว่าตัว X7C confirm เลยว่ามันคุ้มจริงครับมาดูว่าสเปคของเจ้าตัว X7C มันเป็นอย่างไรผมตัวนี้อย่างแรกคือลำโพงครับลำโพงให้มาเป็นลำโพงคู่เหมือนกับตัวเจ้าตัว X7B ครับลำโพงถือว่าเสียงดังฟังชัดมากผม ซึ่งเอาตรงว่าลำโพงคือเสียงดีจริง แบตครับ แบตให้มาเหมือนกันผมตัวนี้ แบตให้มา 6,000 มิลลิแอมป์เหมือนกับเจ้าตัว X7B ครับ ซึ่ง 6,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้บอกเลยว่า CPU มีความเร็วความแรง แล้วก็ใช้ตัว Snapdragon 685 Octa Core CPU ก็เหมือนผมตัวนี้ บอกเลยว่าสเปคทุกอย่างใกล้เคียงกับ X7B มาก แต่เอาความถึกความทนของตัว X6B มาผสมผสานกันทำให้มือถือตัว X7C บอกเลยว่าโคตรคุ้ม คือมันอึดมันทนผ่านการรับในการตกกระแทกถึง 5 ดาวของ SGS 1.5 เมตรผมในการ support ในการตกกระแทก ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สับพีถือว่าสุดมากครับ แบตให้มา 6,000 m ซึ่งพีไปทดสอบในการเล่นเกมสับตัว X7C มาแบตอึดครับ คือ 1 วันนี่แบบสบายๆหายห่วงครับ บอกเลยว่าสเปคคือสุดมาก แรม8จิกบวกเพิ่ม8จิกซึ่งมันเป็นดีกรีของตัว X7B ครับ แรมเท่ากัน ROM เท่ากัน CPU เท่ากันครับ คือบอกเลยว่าแล้วความแข็งแกร่งเอาของตัว X6B มาใส่ทำให้มันเกิดผสมผสานผมทำให้เป็นตัว X7C ตรงๆเลยว่าคุ้มจริงครับ กันฝุ่นกระอองน้ำไม่เริ่มซึ่งบอกเลยว่า X7C สำหรับพีถือว่าคุ้มจริงครับ กล้องหลัง 108 ล้าน เอาของตัว X7B มาใส่ใน X7C ครับ ซึ่งเอาตัวสำหรับพีรู้สึกว่ามันคุ้มจริง ถึกทนคุ้ม confirm ผมสำหรับพีนะ รู้สึกว่ามันน่าใช้งานมากผมตัวนี้ ซึ่งตัว X7C เนี่ยสำหรับพีนะรู้สึกว่าคุ้มครับ กล้องพีไปสัมผัสมา คือสเปคกล้องน่ะไม่ได้แตกต่างกับตัว X7B เลยผม ซึ่งตัวนี้ X7B ราคาไม่เกิน 5,000 นะ ส่วนต่างถ้า P มุมมอง P นะ คือความคุ้มทั้งสองครับ ถ้าตอนนี้ X7C ลงขายก็รีบไปการกดในการสั่งซื้อถ้ามี X7B อีกครับผม ก็คุ้มสำหรับพีนะ มันแล้วแต่คนชอบครับ ส่วนตัวถ้าไปของใหม่ก็ไป X7C แต่ถ้าใครอยากได้ตัวแรกๆครับผมที่เปิดตัวก็คือ X7B สับพีก็ยังคุ้มค่าครับผม ดีไซน์ด้านหลังมันจะใกล้เคียงกับ X6B ครับ ตัว X7C นะครับดีไซน์ก็จะประมาณนี้ผมตัวนี้นะครับ ใช้เฟรมแบบอลูมิเนียมแบบ perfect นะผมนี่ครับ ซึ่งผมตัวกล้องนะมันจะประมาณนี้ผมกล้องหลังนะผมให้ดูกันครับ กล้องหลังตัว X7C จะประมาณนี้ผม ซึ่งเก็บสีสันของภาพสับพีนะรู้สึกว่า skin tone น่ะไม่ได้แตกต่างกับตัว X7B เลยครับผม X7C กับ XB ตัว B กับตัว C เนี่ยไม่ได้แตกต่างผมในเรื่องกล้อง ซึ่งกล้อง P ไปใช้งานมาถือว่าอัพเป็นตัว Magic OS เวอร์ชัน8.0 หรือว่าตัว Android 14 ก็ใช้งานไม่แตกต่างกันมากครับ บอกเลยว่าตัวนี้สับพีนะ 3,000 กว่าบาทก็คุ้มตอนนี้ Honor X6B นะครับ ตรงๆเลยว่าสับพีนะรู้สึกว่ามันน่าใช้งานและสเปคกับราคาคือคุ้มจริงครับ หน้าจอผมให้มา 6.77 นิ้วครับ หน้าจอสับพีนะ มันจะมีความใกล้เคียงกับตัว X7B ครับผม X7B นี่ 6.8 แต่ตัว X7C นี่ 6.7 นิ้วผม ซึ่งเอาตรงนะสับพีนะในการทัชในการกดก็ถือว่าเพียงพอครับ แต่นะผมหน้าจอจะได้ความชัดคือ HD Plus เนาะนี่ครับ จะความชัดจะประมาณเท่าตัวนี้ผม แต่ถ้าใครอยากอัปเกรดเป็น Full HD Plus ก็ไปตัว X7B ครับสับพีก็ถือว่าเป็นมือที่คุ้มครับ เอาตรงว่ามันน่าใช้งานมากครับนี่ครับ คือเอาตรงนะสับพีนะตัว X7C น่ะน่าใช้ครับลำโพงเสียงดีลำโพงผมอารมณ์มันจะคล้ายตัว X7B ครับเดี๋ยวพี่ขอเปิด X7B ให้ฟังเลยว่าลำโพงตัว X7C มันจะประมาณนี้ผมซึ่งพี่ไปสัมผัสตัวเสียงแล้วแหละนะครับเสียงมันจะประมาณนี้ครับผมให้ดูว่าเสียงมันจะประมาณไหนผม ซึ่ง CPU เท่ากันความเร็วความแรงเล่นเกมไม่แตกต่างกันมากครับนี่ครับเสียงผมจะมาให้ เลย
You can still go,
เสียงถือว่าดัง ครับ
even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
ครับ
go.
เสียงลำโพง 2 ตัวของ X7C ก็ถือว่าสูสีกับตัว X7B ไม่แตกต่างกันมากมายครับสำหรับใครที่มี X7B ก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ แต่ถ้ามีของรีบไปกดผมตอนนี้ X7B ราคาเท่ากับ X7C ครับ แต่ถ้าใครชอบความอึดความทนผ่านการจาก HS ตัวนี้ก็ผ่านผม 3,000 กว่าบาท X6B ก็ผ่าน X7C ผ่าน SGS 5 ดาวครับทำให้ป้องกันการตกกระแทกครับผม บอกเลยว่าสัพพีแล้วรู้สึกว่าสุดครับก็ผมกล้องหน้าให้มาเหมือนผมกล้องหน้า 8 ล้าน 8 ล้าน skin tone มี AI กล้องหลังกล้องหน้าสับพีรู้สึกว่าในการปรับสีสันถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับผมสับพีนะ รู้สึกว่ามันน่าใช้ support คลื่น 4G ทั้งคู่ ก็เหมือนกับผมตัวนี้นะครับ ซึ่ง Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ก็ผมสามารถ support ได้ เอาตรงนั้นสับพีรู้สึกว่าคุ้มครับ ตัว X7C อีกตัวคุ้มผม มันเปิดตัวพร้อมกันคือเจ้าตัว Honor 200 Smart ครับ ก็ราคา rate มัน 6,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์เจ้าตัว Honor Smart ให้นะครับ ซึ่ง Smart สับพีนะ มันเป็น CPU ที่ Snapdragon 4 Gen 2 ครับสเปคต่างๆใกล้เคียงกันผมกับเจ้าตัว X7C เหมือนเอา X7C ไปอัปเกรดเป็นมือถือ 5G ครับผม แล้วก็หน้าจอชัดขึ้น กล้องดีขึ้นอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าโอเคครับผมน่าใช้งานสับพีนะ ในกล่องครับผมก็จะมีหัวชาร์จที่เป็นหัวชาร์จตัว Honor Super Charge 35 วัตต์ แบตบอกเลยว่าอึดจริงครับหากพีใช้นี้ผม 6,000 มิลลิแอมป์อ่ะ อึดจริง X6B โคตรคุ้มก็อึด คือมันเป็นมือถือที่ผสมผสานระหว่าง X7B กับ X6B ทำให้เกิดเป็นตัว X7C ที่พี่บอกผมบอกเลยว่า คุ้มครับ มีตัวที่เป็นแบบว่าสายชาร์จ มีหัวชาร์จให้เราผมตัวนี้ ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานแล้วก็มีเคสเป็นเคสใสครับประมาณนี้ที่แถมมาในกล่องให้เรานะผม ซึ่งพีไปสัมผัสแล้ว มันจะมีคลิปที่พีแกะกล่องครับผมเร็วนี้ เพราะว่าพีทำการกดซื้อด้านล่างพีเนี่ยครับบางคนถามพี่ว่าซื้อที่ไหนครับผม พี่ซื้อมาจากครับผมลิงก์ครับผมด้านล่างในการซื้อมันจะเป็นตัว X6B X7B พีสั่งซื้อมาจากลิงก์ครับผมด้านล่างในการสั่งซื้อครับ อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะ ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขอไปจริง บอกเลยว่าสับพีนะ ทน อึด คุ้มมาผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคดีมากแบตดี กล้องมี AI กับราคา rate ประมาณ 5,000 เจ้าตัว X7C สับพีถือว่าคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์กับมือถือที่มันคุ้มค่าใต้คอมเมนต์นะผมคลิปนี้วันนี้ขอบคุณครับ